สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ วัดบ้านขยองนะครับ หรือวัดเทพชัยมงคลนะครับ ก็วันนี้พาแฟนช่องนะครับมา ส่องตัวเลขกันนะครับ ก็ผมย้ำนะครับว่าเป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็โปรดใช้ดุลพินิจและก็ใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับ ก็มีพี่น้องประชาชนมามาเรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆ เดินทางมากันแบบเงียบๆนะครับ มาแบบเงียบๆ คุณยายท่านก็บอกว่างวดที่แล้วก็มีคนถูกอยู่นะครับ ถูกอยู่นะครับ มีคนถูกเยอะไหมงวดที่แล้ว
อืมถูกเยอะบ่ งวด งวดงวดไอ้งวด งวดปีมุ่นนะ เออ งวดที่แล้วนะ
อืมงวด
คนถูกเยอะ
งวดเก้าสองนี่มีคนถูกไหม
ถูกไม่ค่อยถูกหรอก ยังไม่รู้เลยในคนบ้านอื่นเนี่ยไม่รู้ถูกหรือไม่ถูกไม่ยังไม่ยายยังไม่รู้
อ๋อ แต่แต่ก็มีคนถูกอยู่เนาะ
จ้า มี
มี
แต่บ้านนี้ก็มีคนถูกแต่ถูกนิดๆหน่อยๆนะ
อ๋อ ถูกแต่เขาไม่ได้ซื้อตัวหนึ่งเขาไม่ได้ซื้อแพงว่างั้นเนาะ
จ้า
เขาไม่ได้ซื้อหนัก
จ้า
ซื้อตัวละสิบยี่สิบบาท
จ้า
แล้วคุณยายถูกไหมนี่
คุณยายไม่ได้ซื้อ ไม่เคยเล่นไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่น
จ้า
อันนี้มาวัดมาทำอะไรครับนี่
นี่มาพัฒนาอย่างนี้แหละ
อ๋อ มากวาด
จ้า <laughs>
อืม คุณยายขยันเนาะ
จ้า
ก็มีคนถูกตลอดเนาะ คนถูกเรื่อยๆ
จ้าถูกเรื่อยๆอ่ะ
เขาเขาเขามาส่อง มาส่องกับไหนที่เขามาถูกนี่ ส่วนมากเขาถูกตรงไหน ถูกที่เรือหรือว่าถูกเขาได้เลขจากตรงไหน
ที่เฮือที่เฮืออะไรก็ไอ้ที่นั่นนะต้นปลวกนะ
อืม
ต้นปลวกนู่นอยู่นู่นนะ
ต้นปลวก
จ้า
ครับ ก็คุณยายก็บอกว่าเขาถูกกันที่เรือนะครับ ถูกกันที่เรือก็เยอะ มาส่อง เอ้า วันนี้แหละแฟนช่องไหนๆก็มาแล้วก็ไปส่องเนาะ คุณยายไม่ไปส่องกับผมเหรอ
จ้า
ไม่อยากถูกรางวัลที่หนึ่งกับผมเหรอ
<laughs> อยากถูกแต่ไม่มีเลขหนู
วันนี้
ยายยายไม่ค่อย ยายมองไม่เห็น
อ๋อ ยายมองไม่เห็น
จ้า ตามันไม่ค่อยดีนะ
ตาไม่ค่อยดี
จ้า
คุณยายมาทำความสะอาด คุณยายขยันเนาะ คุณยายอายุเท่าไหร่แล้วนี่
หกสิบหก
หกสิบหก
จ้า
อ๋อ ยังแข็งแรงอยู่เลยนะครับ
ทำหน้าทำให้ทำสวนอะไรก็ทำไม่ได้นะ ถ้าทำอย่างนี้ก็ทำได้
เดี๋ยววันนี้ก็ ไหนๆก็มาก็ทำบุญนะครับ งวดนี้ไม่ถูกนะครับยี่สิบบาทพอได้ช่วยค่าน้ำค่าไฟท่านนะครับ สาธุ ลูกหลาน งวดหน้าก็ ขอให้ได้เยอะกว่านี้ เสีย ส่วนมากคนที่เดินทางมาก็มาขอกันแบบนี้นะครับขอกันแบบง่ายๆนะครับ ขอแบบง่ายๆขอแล้วก็จุดแล้วก็ไปถูถูถู เจ้าที่ทางเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าทรัพย์เจ้าดวง หลานเดินทางมาไกลก็มาหวังพึ่งพาบุญบารมี สาธุขอให้แฟนช่องที่เข้ามารับชมประสบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้า ไปส่องก็ขอให้เห็นสามตัวชัดๆเลยนะครับไม่ต้องปิดไม่ต้องบัง ไปลองเสี่ยงเซียมซีดู จะได้ตัวไหน อันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเดี๋ยว หลายๆจุดจะได้ใกล้เคียงกันไหม สองห้านะครับ สองห้า เลขจะออกสองห้าหรือเปล่านะครับสองห้านะครับ
อ้าวสองห้านะ
สองห้า
เอาขออีกรอบหนึ่ง
เอาอีกรอบหนึ่งนะครับ สาธุ ถ้ารางวัลที่หนึ่งหรือเลขท้ายที่จะออกวันที่สิบหกสิงหาก็ขอให้ เป็นไปตามเซียมซีเลยนะครับ เก้า เก้ามานะครับเก้าห้าเก้า เก้าสองห้า เก้าสองห้าห้าสองเก้าเก้าห้า สองห้าวิเลขสวยนะครับ สวยๆตัวนี้นะครับ
เอา
สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เก้าสอง ตัวอะไรก่อนครับ เก้าห้า
ท่านผู้ชมลองดูนะครับผมผมมาหลายครั้งนะครับผมไม่เคยส่องไหโบราณเลยนะครับ แล้วลองมาส่องไหโบราณนะครับอยู่ที่วัดบ้านขยองดูนะครับ เผื่อจะเห็นตัวเลขนะครับ อันนี้ผมย้ำนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับลองส่องไหแล้วเราจะไปส่องกันที่เรือ ทาแป้งก่อน วันนี้มาคนเดียว มา มาแบบเงียบๆนะครับ มาสองคนนะครับ ส่องไหโบราณนะครับฮึบ อืม ว้าว สาธุเจ้าที่เจ้าทาง ให้ลูกหลานถูกเลยเถิดรางวัลใหญ่สองตัวสามตัวห้าตัวหกตัว ลองดูนะครับ ลองดูนะครับ ไหนะครับ เลขที่ไหนะครับ แต่ละคนสายตาไม่เหมือนกันนะครับ ผมย้ำนะครับ สายตาไม่เหมือนกัน อาจจะเห็นคนคนละตัวกันนะครับ มีใครเห็นเป็นตัวเลขก็ดูนะครับ ดู อันนี้จะคล้ายเลข เลขเจ็ดนะครับ เลขเจ็ด เลขเจ็ดก็ได้ เลขสี่นะครับ เจ็ดสี่ อืม นี่ เจ็ดสี่หกสี่นะครับ นี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นเลขแล้วครับ เห็นเลขแล้ว เหมือนเลขหกนะครับ เลขหก หกสี่หกห้าครับ หกสี่หกห้า หกสี่หกห้า แต่ว่าเลขเสี่ยงเซียมซีมัน สองห้าเก้านะครับ เก้าห้า เก้าห้าเก้าสอง นะครับ เป็นเก้าห้าเก้าหกตัวเดียวกัน เดี๋ยวเราจะไปดูที่ เรืออีกจุดหนึ่งครับ เผื่อท่านใดจะเห็นเป็นตัวไหนอีกนะครับ ผมย้ำนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แล้วก็มาส่องส่อง ส่องไหโบราณนะครับ เรามาส่องที่ไม้พายต่อนะครับ เป็นจุดไฮไลท์หนึ่งนะครับ ที่ตัวเลขนะครับ ชอบมีคนเห็นตัวเลข มีท่านใดเห็นเป็นตัวไหนไหมครับ
ครับถ้าเป็นทางบ้านนะครับก็ มาบอกด้วยนะครับ
ดูนะครับดู
เป็นแนวทางนำไปเสี่ยงนะครับ
ดูนะครับ อ่าถูก ให้เห็นเถอะครับเห็นตัวไหนก็ให้เห็นเถอะ อย่าปิดอย่าบังเลยนะครับ ดูนะครับดูนะครับท่านผู้ชมทางบ้านเห็นเป็นตัวไหน ตัวเป็นแค่แนวทางนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนแปดนะครับแปดเก้า แปดเก้าตรงนี้
นะครับ แต่ท่านผู้ชมเห็นตัวไหนนะครับ อาจจะเห็นแตกต่างกันเลยนะครับเพราะว่าสายตาเราก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็
ดูนะครับดูนะครับเหมือนจะแปดเก้าแต่ว่าเลข ซี เอ็ม ซี นั้น สองห้าเก้านะครับสองห้าเก้า สองห้าเก้าหรือจะเป็นเลขในไหนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ อาจจะโชคดีก็ได้นะครับแต่ละสายตามองเห็นปุ๊บอาจจะเห็นเป็นตัวเลขตัวอื่น ใบ ซี เอ็ม ซี นะครับใบ ซี เอ็ม ซี ใบ ซี เอ็ม ซี ที่ได้นะครับใบที่ยี่สิบห้านะครับ มาเป็นตัวเลขนี้นะครับหกเก้าแปดสวยเลยนะครับ หกเก้าแปดโอ้ สองห้าหกเก้าแปดนะครับ สองห้าหกเก้าแปดเดี๋ยวเราไปดูใบที่เก้านะครับใบที่เก้า อันนี้สองห้าหกเก้าแปดนะครับสองห้าหกเก้าแปดเอาเฉพาะตัวเลขเลยนะครับ
สองห้าเก้า
หก หก
ผมมองไม่เห็นนะครับ
เก้าแปดหกเก้าห้าก็ได้นะครับนี่สวยสวยหรือเจ้าเป็นสองห้าเลยก็ได้นะครับ
ครับผมครับ ตัวไหนนะครับก็บอกเขาไปด้วยนะครับ
เดี๋ยวจะเป็นใบ ซี เอ็ม ซี นะครับใบที่เก้านะครับนี่ใบผมได้ใบที่เก้ากับใบที่ยี่สิบห้า ตัวเลขก็จะเป็น
ดูนะครับเห็นโผล่มาจาก
สาม
ดอกไม้
สี่หนึ่ง
ต้นนั้นนะครับตายแน่นอน
เจ็ดสาม สามสี่หนึ่งเจ็ดสามหรือสอง สองสี่ก็ได้นะครับสองสี่ก็ได้ นี่ใบที่เก้านะครับเอาลองใครชอบนะครับ ชอบที่ไหนก็ให้ซื้อจุดนั้นนะครับอย่าไปซื้อหลายจุดนะครับเดี๋ยวมันจะเลขหลายตัวนะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับตัวเลขเราก็เป็นแนวทางนะครับไม่ว่าจะเป็นเก้าสอง เก้าห้านะครับหลายๆจุดเดี๋ยวเราไปดูหลายๆจุดกันว่าตัวเลขจะมาไหมตัวไหนจะมานะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอให้เจ้าแม่ผีเรือร่มนะครับเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาพระภูมิเจ้าที่เจ้าวัดเจ้าวาอารามนะครับปกปักรักษาทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับหรือท่านใดเห็นตัวไหนนอกเหนือนะครับจากที่ผมเห็นนะครับก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับ